อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับเรากลับมาพบกันนะครับเพื่อที่จะร่วมพูดคุยกันนะในประเด็นที่สำคัญนั่นก็คือประเด็นเรื่องการประกอบพิธีฮัจญ์ในปีนี้นั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้นะฮะผมได้รับเกียรตินะฮะจากท่านรองเลขาธิการคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย ในฐานะประธานฝ่ายนิติการและรองประธานฝ่ายกิจการฮัจญ์นะครับซึ่งตอนนี้อยู่ในสายกับผมแล้วนะครับท่านอาจารย์อิบรอฮิม อาดัมครับอัสสลามุอะลัยกุมครับอาจารย์ครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ครับสบายดีนะครับอาจารย์ครับ
ก็อัลฮัมดุลิลลาห์ครับ
ครับฮะก็มีประเด็นสำคัญเนี่ยนะครับในเรื่องฮัจญ์นะครับผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนคนไทยที่เตรียมตัวเตรียมใจนะฮะเรื่องจะไปประกอบพิธีฮัจญ์ในปีนี้เนี่ยในฐานะที่ท่านเป็นรองประธานฝ่ายกิจการฮัจญ์เนี่ยนะครับสำหรับปีนี้เป็นยังไงครับชัดเจนออกมาหรือยังฮะว่าสรุปสุดท้ายแล้วเนี่ยมันยังไงเรามีโอกาสเดินทางหรือไม่ยังไงครับ
ครับ คือปีนี้เนี่ยจริงๆแล้วก่อนหน้านี้สักระยะหนึ่งเนี่ย
ครับ
ทางประเทศไทยเนี่ยก็มีการประชุมคณะกรรมการส่งเสริมกิจการฮัจญ์แห่งประเทศไทยหรือบอร์ดฮัจญ์เนี่ย
อือฮึ
นะครับซึ่งมีผู้แทนของหลายหน่วยงานหลายกระทรวงนะครับ
ครับ
ในขณะเดียวกันก็ได้ข้อสรุปไปบ้างก็คือ บางที่จะขอ ในที่ประชุมเนี่ย ขออนุมัติว่าให้
ครับ
อธิบดีนะครับ มีอำนาจในการที่จะ
ครับ
ดำเนินการแทนคณะได้ในช่วง เวลาที่ยังนัดประชุมไม่ได้เห็นว่าอันไหนที่มันสมควรปฏิบัติก็ได้อาศัยขอมติไปนะครับในขณะเดียวกันวันนี้เนี่ยทางกระทรวงเองทางกรมการปกครองเอง
อืม ครับ ครับ
ก็ได้ดำเนินการเรื่องของ เตรียมการเพราะว่ายังมีผู้ที่ยังไม่ยกเลิก
อือฮึ
ในระบบเนี่ยก็หลายร้อยคน
ครับ
ทีนี้เมื่อไม่มีคนยกเลิกเนี่ยแสดงว่าเขาเจตนาที่จะเดินทาง เมื่อเขาต้องการเจตนาที่จะเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์เนี่ย
ครับ
อันนี้เนี่ยโดยหลักปฏิบัติเนี่ยทางกรมการปกครองในฐานะที่เป็น หน่วยงานที่รับผิดชอบ ดูแลอำนวยความสะดวกเนี่ยก็จะต้องดำเนินการไปตามกระบวนการ
อือฮึ อืม
ฉะนั้นวันนี้ทางกรมการปกครองเองก็ได้เตรียมนะครับ คือเหมือนกับ เป็นการ สั่งการไปยังผู้ประกอบการ
ครับ
ก็มีหนังสือไปยังผู้ประกอบการที่ จะนำฮุจญาตไปเนี่ยที่ฮุจญาตไม่ได้ยกเลิกนี่ก็ให้เตรียมการ จะฉีดวัคซีนบ้างทำโน่นนี่นั่นตามกระบวนการ
อือฮึ ครับ
แล้ว ในขณะเดียวกันทางกรมการปกครองเองก็ได้ ออกเป็น มาตรการ
อือฮึ
นะครับก็บอกเป็นข้อบังคับขึ้นมาเป็นระเบียบขึ้นมาเพื่อจะให้ใช้บังคับทั้งผู้ที่จะเดินทางและก็ทั้งผู้ที่จะเป็นผู้ประกอบการ
ครับ อ่าฮะ
ฉะนั้นอันนี้มันเป็นเรื่องที่ทาง กรมการปกครองเองเนี่ยก็เป็นการเตรียมการ เพราะว่ามันไม่แน่นอนตอนนั้นซาอุดียังไม่ได้ประกาศ
อือฮึ
แต่วันนี้เนี่ยได้ข่าวว่า
นะฮะ
ซาอุดีได้ประกาศแต่ผมไม่แน่ใจว่าเขาแจ้งเป็นหนังสือหรือยัง
อ๋อครับ
นะครับ เพราะว่าถ้ายังไม่แจ้งเป็นหนังสือเนี่ยถือว่าเราในฐานะฝ่ายอำนวยความสะดวกเนี่ยต้องเตรียมการอยู่ดี
ก็ต้องดำเนินการไป
นะครับ ต้องดำเนินการไป
อืมอืม
แต่ถ้าสมมติว่าซาอุดิอาระเบียเขาแจ้งเป็นลายลักษณ์อักษรมาแล้วว่าปีนี้ไม่อนุญาตให้คนนอก
ครับ
จากพื้นที่ ใน ราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบียเท่านั้น
ครับ
ถึงแม้เป็นคนต่างชาติอะไรต่ออะไรที่อาศัยอยู่เนี่ย
อืม
ปฏิบัติเหมือนอย่างข่าวที่เราได้รับทราบกันในขณะนี้
อ่าฮะ
แต่ถ้ายังไม่มีหนังสือเป็นทางการเนี่ย
ครับ
รัฐบาลโดยเฉพาะกรมการปกครองก็ต้องเตรียมตัวในเรื่องนี้อยู่ตลอดเวลา
ครับ ก็ต้องเดินหน้าต่อไปนะฮะเพราะ
ครับ เดินหน้าต่อครับ
นั้นสิ่งที่เราได้รับเนี่ยเราได้ยินเป็นภาพข่าวได้ยินเป็นข่าวเท่านั้นแต่เพียงแต่ว่าโดยหลักการการทำงานแล้วเนี่ยก็ต้องรอหนังสือเป็นทางการนะฮะ
ครับ แน่นอนครับ
จากทางซาอุดียืนยันมานะฮะกับทางกรมการปกครองนั่นเองนะครับเอาละครับตอนนี้
ครับ ครับ
เราไม่รู้แต่ถ้าสมมุตินะฮะ สมมุติแนวโน้มว่าเอาละมีหนังสือมาสมมุตินะฮะสมมุติว่ามีหนังสือมายืนยันว่าปีนี้แต่ละประเทศไม่สามารถที่จะเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ได้เนี่ย
ครับ ครับ
เราก็เห็นใจนะฮะผู้ที่มีความประสงค์ที่จะเดินทางเขาก็ต้องลงทะเบียนเสียเงินไปแล้วอันนี้เนี่ย
ครับ ครับ ครับ
เรา จะให้เขา ทำยังไงฮะหรือว่าเราจะช่วยสนับสนุนอะไรเขายังไงได้
คือจริงๆแล้วเนี่ยสำหรับผู้ที่เจตนานะครับเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ในปีนี้เนี่ย
ครับ
ผมดูแล้วหลายบริษัทนะครับที่เขาก็ถามไปยังผู้ที่จะเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์
ครับ
แต่เขายกเว้นไว้คนที่อายุ60 ปีเนี่ยเขาจะเป็นต้นมาก่อนเลยแต่แค่คนที่
อายุไม่ถึง 60
อายุยังไม่ถึง60 ปี ก็ถือว่าเป็นเงื่อนไขที่ซาอุดิอาระเบียได้กำหนดไว้ปีที่แล้ว
ครับ ครับ
ฉะนั้นพอวันนี้เนี่ยข่าวนี้มันออกมาเนี่ยก็เป็นที่รับทราบกันนะครับว่าวันนี้เนี่ยซาอุดีงด ไม่ให้ ต่างชาติเนี่ยเข้าไปประกอบพิธีฮัจญ์ยกเว้นคนที่อยู่ในประเทศซาอุดิอาระเบีย
ครับ
และกำหนดโควต้าว่าแค่ 60,000 คนเนี่ย
ฮะ
ก็ถือว่าเป็นการบริหารจัดการภายในที่ไม่ให้ ฮัจญ์เนี่ยต้องหยุดชะงัก แล้วตรงนี้เนี่ยที่อาจารย์สมานได้ถามว่ากรณีของคนที่เขาตั้งใจเนี่ย
ครับ
เขาจะทำไงต่อ
อ่าฮะ
ทางที่ดีที่สุดก็คือตอนนี้เนี่ยพยายามติดตามข่าวสารนะครับแล้วก็สอบถามไปยังกรมการปกครองเป็นการดีที่สุดโดยผ่านทางผู้ประกอบการ
ครับ
แล้วถ้าผมดู มาตรการที่กรมการปกครองกำลังจะออกไปเร็วๆนี้แจ้งไปยังผู้ประกอบการที่เจตนาที่จะเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์เนี่ย
ครับ
จะมีพุทธญาติไปในสังกัดเนี่ยโอ้มันมีหลายมาตรการมาก
ฮะ อ๋อฮะ
แล้วค่อนข้างจะยุ่งยากเหลือเกิน
อืม
ก็ดูนะครับคร่าวๆผมจะแจ้งคร่าวๆนิดหนึ่ง
ได้ครับ
มาตรการก่อนเดินทางเนี่ย เขาให้แยก สังเกตอาการที่บ้าน14 วันก่อนเดินทางนะ
อ่าครับ
พบปะญาติมิตร
ครับ
การอำลาอะไรต่ออะไรทำบุญเนี่ยมันไม่ได้ก็ต้องงดเว้นเหมือนกัน
ครับ
และอีกข้อที่3ก็คือต้องเข้าพักในสถานที่ที่สำนักเลขาธิการคณะกรรมการส่งเสริมกิจการฮัจญ์จัดให้
ครับ
ก่อนการเดินทางนี้3 วันอีกทีหนึ่ง
อืม
หลังจากนั้นก็ต้องเข้ารับการตรวจคัดกรองโรคติดเชื้อโควิด -19 เนี่ยผู้ประกอบการต้องปฏิบัติมีอะไรบ้าง
อืม
จัดเตรียมยานพาหนะรับส่งระหว่างท่าอากาศยานเนี่ยต้องไม่แวะที่ไหนนะครับ และการนั่งในรถเนี่ยต้องเว้นระยะห่าง ตามคู่มือปฏิบัติการป้องกันโควิด -19
อืมฮึ
และจัดเตรียมหน้ากากอนามัย เจลล้างมือ ส่วนมาตรการที่3เนี่ย ให้ผู้ประกอบพิธีฮัจญ์ต้องปฏิบัติตามมาตรการหรือข้อกำหนดที่เกี่ยวกับการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดโรคโควิด -19 ตามที่ซาอุดิอาระเบียกำหนด
อืมฮึ อืม
ให้ผู้ประกอบการปฏิบัติจัดสถานที่พักและยานพาหนะรับส่งผู้ประกอบพิธีฮัจญ์ตามมาตรการที่ราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบียกำหนด
อืมฮึ อืม
และจัดทำแผนผัง ห้องพักและข้อมูลส่วนบุคคลของผู้ประกอบพิธีฮัจญ์ทุกคนในสังกัดให้ชัดเจน
อืม
ทั้งในเมืองมักกะและเมืองมะดีนะห์
อืมฮึ ครับ นี่ก็คือ
และข้อต่อมาก็คือ
ฮะเชิญฮะ
อันนี้เป็นมาตรการข้อที่
ครับ
3จัดให้มีการตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายและสังเกตอาการของผู้ประกอบพิธีฮัจญ์
อืม
ทั้งเช้าและเย็นของทุกวัน
อืมฮึ
โดยจัดส่งรายงานให้สำนักงานแพทย์เพื่อกิจการฮัจญ์ทราบทุกวัน
อืม
ในกรณีพบพุทธญาติมีอาการป่วยคล้ายกับติดเชื้อ โควิด -19 เนี่ยให้แจ้งสำนักงานแพทย์ทราบโดยทันทีเพื่อดำเนินการต่อไป
อืมฮึ อืม
นะครับเพื่อดำเนินการส่งโรงพยาบาล ในพื้นที่ต่อไป
ครับ
ส่วนกรณีที่ขากลับมาก็เช่นเดียวกันก็ต้องมา กักตัว เป็นเรื่องปกติที่จะเข้ามานะครับ
ครับ
อันนี้เป็นมาตรการโดยหลักๆ
ก็ถือว่ามาตรการเหล่านี้เนี่ยเป็นมาตรการที่ทางซาอุดีเองเนี่ยก็พยายามจัดนะให้เรียกว่าให้รัดกุมที่สุดนั่นเองคือถ้าใครจะไปหรือใครถ้าได้ไปเนี่ยก็ต้องปฏิบัติตามมาตรการเหล่านี้นะให้ได้
ครับ ครับครับ ครับ
นะฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเอาละตอนนี้ตามข่าวนะ อันนี้จะได้ไปหรือไม่ได้ไปเรายังไม่รู้เรารอหนังสือยืนยัน
ครับ ต้องลองระดับครับ
นะฮะแต่ในกรณีเกิดถ้าหนังสือยืนยันมาว่าได้ไปเราก็ต้องปฏิบัติตามนี้แหละแต่ถ้ายืนยันมาว่าไม่ได้ไปปีนี้ไปไม่ได้เนี่ย
ไม่ได้ฟังครับ
คนที่ลงทะเบียนไปแล้วเสียเงินไปแล้วเนี่ย เราจะดูแลเขายังไงฮะอันนี้เราได้รับคืนไหมหรือว่าอะไรยังไง
คือจริงๆแล้วตอนนี้เนี่ยครับ หลายบริษัทเขาก็ ยกเลิกเพราะว่าทางกรมการปกครองนี่เปิดโอกาสให้ยกเลิกได้ตลอดเวลา
อ๋อครับ
ยกเลิกได้ตลอดเวลาเมื่อยกเลิกเนี่ยเขาก็จะคืนเงินที่
อืม
ค้ำประกันไว้
ครับ
การเดินทางนี้ 80,400 บาท
อ่าฮะ
อันนี้คืนหมดนะครับกรมการปกครองนี่จะคืนหมดเลยให้คืนผ่านบัญชีของผู้ประกอบการ
อ๋อ อ๋อครับ
ฉะนั้นถ้าผู้ที่จะเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์เนี่ย
ฮะ
ถ้าทราบข่าวว่าไม่ได้ไป
ฮะ
หรือว่า ไม่มีสิทธิ์ที่จะเดินทางแล้วเนี่ยก็ไปหาผู้ประกอบการ
อืม
เพื่อขอทำเรื่องยกเลิกการเดินทางแล้วทางกรมก็จะจัดส่ง เงินประกันส่วนนี้ให้ครับ
อืมถ้าสมมุติว่าไม่มีการเดินทาง
ครับ
นะฮะหรือเจตนาของเราว่าเอาละปีนี้ถึงประกาศไม่ออกแต่ฉันไม่เดินทางละก็เหมือนกันเอาละครับในช่วงสุดท้ายเนี่ยนะฮะ
ครับ
ถ้าสมมุติในกรณีว่าเอาละเกิดไม่มีได้ไปเนี่ยเราท่านอยากจะให้กำลังใจนะหรือฝากอะไรกับผู้ที่มีความประสงค์ตั้งใจแล้วล่ะปีนี้อยากจะไปทำฮัจญ์แต่เกิดโอกาสเขาไม่ได้ไปเนี่ยอยากจะ
ครับ
บอกอะไรยังไงครับเชิญฮะ
ครับคือจริงๆแล้วขณะนี้เนี่ยนะครับก็ ขอส่งสื่อนี้ไปยังผู้ที่ประสงค์จะเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ทุกท่านครับถือว่าท่านได้เนียตท่านได้ตั้งใจที่จะเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ถ้าเกิดว่าความประสงค์ของท่านเนี่ยไม่บรรลุ ซึ่ง มีปัจจัยแทรกซ้อนอาจจะเป็นเรื่องของสถานการณ์ไม่เอื้อในขณะนี้ ทำให้ท่านไม่สามารถเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ได้อาจจะเป็นเรื่องที่อัลลอฮ์ได้เรียกเราคืนสู่พระองค์ก็ถือว่าท่านได้ทำหน้าที่ของท่านสมบูรณ์แล้ว
อืมครับ ครับ
อันนี้ถือว่าท่านไม่ได้ผิดอะไรแล้วนะครับในฐานะที่ท่านมีความพร้อมที่จะเดินทาง
อืม อืม
ดังนั้นการเนียตที่ด้วยบริสุทธิ์ใจของท่านเนี่ยถือว่าท่านได้ทำครบถ้วนสมบูรณ์แล้ว
ครับ
สำหรับการที่จะได้ไปหรือไม่ได้ไปเนี่ยก็มอบภารกิจนี้ให้แก่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นผู้กำหนดนะครับ
ครับผม ครับผมเอาละครับ
ก็ขอให้กำลังใจทุกท่านนะครับ
ครับผมเอาละครับทางรายการนะในช่วงนี้นะต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านอาจารย์อิบรอฮิมอาดัมเป็นอย่างสูงนะครับอัสสลามุอะลัยกุมครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ท่านผู้ชมครับผมเชื่อว่าเราคงจะนำเสนอความคืบหน้านะฮะในเรื่องของการประกอบพิธีฮัจญ์ในปีนี้ในระดับเบื้องต้นนั่นเองนะฮะแต่ถึงอย่างไรก็ตามท่านผู้ชมนะก็ควรจะติดตามต่อไปนะคงจะมีเรื่องราวและข้อมูลออกมาเป็นระยะระยะวันนี้ผมสมานงามคนหงคงตลาดท่านผู้ชมไปก่อนครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์